เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีดีดี พ่อไปดูวัว ลูก นู่นไปดูกระต่ายนู่นกระต่าย
พี่ฝน พี่ฝนครับ
หันหน้ามา
พี่ฝนเรียกถ่าย
ยังไม่ได้กด นี่เสือนู่นอะไร น้ำเป็นร้อยแล้วมั้ง
มีอะไรก็พาเราเอาขึ้นไปนะ
ไม่ถ่ายรูปคู่ดิน้องจ๋า อันนี้ไง อ่ะไปได้ยืนเด็ดไปยืนคู่เลย อ่ะหนูไม่ถ่ายเหรอ ไม่ถ่ายเหรอ จะถ่ายกับอะไร
คุณไปดูปลาก่อนไหม ปลาดู คุณไปดูที่น้องก่อน ก็ยังหรอกเอาน้องไปไหนอีกแล้ว
ไหนน้องภูไม่เห็นหน้าน้องภูเลย ไม่เห็นเลย ฮะ เอาหนูไม่ถ่ายรูปไปไอ้นี่เหรอ ไหน เอาหนูไม่รอยายเหรอน้องจ๋า
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณ จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดียวเดียวเขามาช่วยฉัน ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เอาเฮ ชูชีต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงร้าน
เฮ เอาเฮ
น้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดก็คือของหวาน
เฮ เอาเฮ
สืบทอดประเพ
<laughs>
ให้ใส่เฉพาะไปตั้งใจ สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่าน อยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงแขกเอ่ยสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงแขกเอ่ยท่านอยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย